มีหลายคนถามกันเข้ามาครับว่าเราจะตั้ง sequence ในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยเพื่อตัดคลิป TikTok เนี่ยเราต้องตั้งยังไงครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาตั้งให้ดูนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับแถบโปรเจกต์ตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาแล้วเลือก New Item Sequence นะกดไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่าง New Sequence นี้ขึ้นมานะให้เพื่อนๆเลือกมาสักหนึ่งค่าก็ได้นะ จริงๆก็อาจจะเป็น Digital เอส แอล อาร์ ตรงนี้ก็ได้อ่าหรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้อ่าเราเลือกตรงนี้มาอันนึงก็ได้อ่าสมมุติเป็น Digital เอส แอล อาร์ เนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยให้เพื่อนเลือกตัวไหนก็ได้นะจริงๆแล้วแล้วแต่ค่า frame rate ที่เพื่อนๆต้องการอ่ะจริงๆเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดเยอะนะว่าแบบยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรเงี้ยสายตาเราจริงๆเนี่ยถ้าเกิดแบบไม่ได้ตาเทพจริงๆเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่มีคนดูออกนะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะก็เลือกมาสักหนึ่งตัวผมจะเลือกสักสามสิบแล้วกันนะพอเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาที่แถบ setting ตรงนี้นะพอมาที่แถบ setting ตรงนี้แล้วเนี่ยตรงค่า frame size เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็น สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อเก้า ก็คือมันเป็นภาพแบบแนวนอนอะแนวนอนมันก็อาจจะไม่เหมาะกับ TikTok นะ TikTok มันก็ควรจะเป็นแนวตั้งนะให้เพื่อนเนี่ยเอาค่าสองฝั่งเนี้ยสลับกันนะก็คือเราจะเอา หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยมาไว้ค่านี้แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยผมจะมาไว้ฝั่งนี้เพื่อที่เราจะกลับฝั่งให้มันเป็นวิดีโอ เก้าต่อสิบหก นะมันจะเป็นแนวตั้ง เก้าต่อสิบหก อ่ะเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ กดออกนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆจะตั้งยังไงก็ช่างให้ตรงนี้มันเป็น เก้าต่อสิบหก ถ้าเกิดใครอยากได้ใหญ่กว่านี้อยากได้ โฟร์ เค อยากได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ใส่ไปตรงนี้อาจจะเป็น สองหนึ่งหกศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็น สามแปดสี่ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นค่าที่ผมใช้นะเพราะว่าผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะตัดเป็น โฟร์ เค นะแต่ค่าพื้นฐานเนี่ยผมว่าสัก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งเก้าสองศูนย์ อย่างเงี้ยโอเคแล้วผมว่าค่านี้เนี่ยเหมาะกับ TikTok ที่สุดแล้วผมว่านะพอเพื่อนๆตั้งแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมากดตรง Save Preset นี้ก็ได้นะอ่าแล้วเพื่อนๆก็ตั้งไปว่าอาจจะเป็นอ่า TikTok หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สามสิบ เอฟ พี เอส เพราะว่าเราเลือกมา สามสิบ เฟรม per sec นะแล้วก็ TikTok หนึ่งพันแปดสิบ อ่าเราจะได้รู้กดโอเคอ่าเห็นไหมมันก็จะมาอยู่ใน custom ตัวนี้แล้วแล้วเวลาใช้งานเนี่ยเพื่อนๆก็มาเลือกแค่ไอตัวที่เราตั้งไว้แค่นั้นเอง Sequence Name เนี่ยเราก็ตั้งไปว่า TikTok ก็ได้อ่ะแล้วก็กดโอเค ปุ๊บเห็นไหมเราก็จะได้ sequence แนวตั้งมาแล้วแค่นี้เองวิธีการสร้าง sequence TikTok ง่ายๆลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับวิธีการตั้ง sequence แบบนี้นะครับ